มีรายงานอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะเป็นรถบัสรับส่งพนักงานที่ตกคลองเมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงก็พบว่ามีผู้บาดเจ็บเกือบ 20 รายแล้วก็มีรายงานผู้เสียชีวิต 3 รายนะคะพอไปตรวจสอบพบว่าถนนกำลังก่อสร้างค่ะไม่มีแม้แต่ป้ายบอกทางแล้วก็ไฟส่องสว่างค่ะ เป็นภาพช่วงที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งเข้าช่วยเหลือคนเจ็บจากเหตุรถบัสรับส่งพนักงานของบริษัทแห่งหนึ่งตกคลองกาหลงค่ะอยู่บนถนนรัตนโกสินทร์ 200 ปีพื้นที่ตำบลบางบ่ออำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตรวม 3 รายบาดเจ็บเกือบ 18 รายหลังจากที่รถบัสคันนี้เสียหลักแล้วชนกับแท่งแบริเออร์บนสะพานข้ามคลองส่วนสาเหตุตำรวจคาดว่าคนขับเนี่ยไม่ชินเส้นทางนะคะประกอบกับบริเวณสะพานช่วงนั้นค่ะถนนกำลังมีการก่อสร้างแสงสว่างก็มีไม่เพียงพอในช่วงเวลากลางคืน ล่าสุดวันนี้ตำรวจนะคะทางพลตำรวจตรีวิชิตบุญชินวุฒิกุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการท่านลงพื้นที่ตรงจุดที่เกิดเหตุอีกครั้งเพื่อตรวจสอบสภาพแวดล้อมแล้วก็หาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุมีการเรียกตัวหัวหน้าผู้รับเหมาการก่อสร้างมากำชับบอกให้วางแนวกั้นแท่งแบริเออร์เพิ่มค่ะจากคอสะพานเนี่ยให้วางเพิ่มขยายออกไปไม่ต่ำกว่า100 เมตรพร้อมกับให้ผู้รับเหมา มาติดตั้งแสงสว่างให้เพียงพอตลอดแนวเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นซึ่งทางผู้รับเหมาเองก็รับปากนะคะบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันนี้ค่ะ
ส่วนประเด็นเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบแล้วก็จะสอบสวนเรื่องนี้อย่างละเอียดด้วยนะครับมีการกำชับพนักงานสอบสวนไปเรียบร้อยทั้งเรื่องของการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมไปถึงบริษัทรถบัสเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ที่จะให้การเยียวยาแล้วก็ดูแลผู้บาดเจ็บแล้วก็ครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับส่วนคนขับรถเองก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับเบื้องต้นตำรวจเนี่ยเตรียมแจ้งข้อหาคนขับรถว่าขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและก็เสียชีวิตนะครับจากนี้คงต้องให้คนขับเนี่ยไปรักษาอาการบาดเจ็บให้ดีขึ้นซะก่อนนะครับถึงจะเรียกตัวมาทำการสอบสวนถึงรายละเอียดที่เกิดขึ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าพอได้ยินเสียงว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นก็รีบไปแล้วก็เอาเห็นคนติดอยู่ในรถบัสนะคะก็พยายามใช้ค้อนทุบๆกระจกแล้วก็ช่วยคนเจ็บออกมาทางทีมข่าวของเราเนี่ยมีการใช้โดรนขึ้นบินเหนือจุดที่เกิดเหตุนะคะเพื่อดูสภาพถนนก็พบว่าถนนสายนี้เนี่ยกำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างค่ะคือขยายจากถนน2เลนเป็น4เลนตอนนี้ยังก่อสร้างไม่แล้วเสร็จนะคะแล้วก็ยังไม่มีการเขาเรียกว่าตีเส้นแบ่งเส้นการจราจรยังไม่มีแล้วจุดที่ก่อสร้างสะพานข้ามคลองเนี่ยจริงๆเขามีแท่งแบริเออร์เนี่ยวางเอาไว้แต่เขาวางแค่ช่วงคอสะพานเท่านั้นแต่ว่าถนนอย่างที่แจ้งไปอะค่ะกำลังขยายจาก2เลนเป็น4เลนทีนี้พอรถวิ่งมาแล้วถึงจุดที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงที่ทำให้รถบัสคันนี้ พุ่งชนกับแบริเออร์ตามที่เกิดขึ้นในข่าวแล้วก็ตกคลองไปได้หลังจากนี้เขาก็จะเร่งติดไฟส่องสว่างรวมถึงป้ายบอกนะคะว่าขณะนี้กำลังก่อสร้างเอาไปติดไปเพิ่มเติมด้วยค่ะ
ก็คงต้องติดระยะห่างออกมาจากจุดที่กั้นแท่งแบรีเออร์ไม่ให้รถเข้าไปพุ่งชนนะครับเพราะว่าจากที่เห็นภาพมุมสูงเนี่ยโอ้โหเห็นเราขับมาตอนกลางคืนที่ไม่ชินเส้นทางไม่รู้เหมือนกันนะว่าด้านหน้าเนี่ยมีการก่อสร้างแล้วก็ไม่สามารถไปได้นะครับ
ค่ะ